เบิ่งต้นแอปเปิลพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเมื่อนี้สิพามาเบิ่งสวน สวน Mae Na บรรยากาศก็แย่แย่เบิ่งฝน เบิ่งท้องฟ้าเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวรอเบิ่งสวนกัน สวนบักอื้อ สวนแอปเปิล เบิ่งบักแอปเปิลต้นนี่สวยงามขนาดนี้ สวยคัก อุ้ยบักอื้อก็คลานขึ้นมาอยู่ในต้นไม้เนาะ <coughs> มาเบิ่งบักอื้อ เบิ่งบักอื้อหน่วยใหญ่ คลานขึ้นต้นแอปเปิลจนย่อยยำยางอยู่พี่น้อง หล่นที่เมื่อล่ะต้นแอปเปิลน้อย พุ่นน่ะเบิ่ง <laughs> โอ้ หลายคักพี่น้องเอ้ยหลายหลายหลาย ดกลาบซาบ ดกคักดกแน่เบิ่งดูมันสิเข้าหน้าหนาวล่ะ อันนี้บักแอปเปิลอยู่ในสวนเนาะบักแอปเปิลน้อยมันสมคือจังลูกบักทันน้อยนั่นแหมคือลูกบักย่อมเลย เบิ่งบักอื้อคลานขึ้น คักบ่นี่ อื้อหน่วยนี่ฟักทองนะคะ คลานขึ้นต้นแอปเปิลน้อย โอ้คุณน่ะ ย่อยย้ำยางย่อยลากดินอยู่ เบิ่งให้คักๆเบิ่งให้เต็มตาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งคุณน่ะ งามคัก บักอื้อกับบักแอปเปิลอยู่นำกัน <laughs> คักบ่ ปลูกแอปเปิลมีบักอื้อนำ อืม อยู่ใต้พุ่นก็หน่วยบักอื้อเด้อพี่น้องพุ่นอยู่ใต้พุ่น เหลืองเฮ้ออยู่นั่นบักอื้อเหลืองนั่น เบิ่งบักอื้อหน่วยนี่มันตกหลุม ตกหลุมตกบ่อนี่ อืมพุ่น แต่ละโตนสาดแท้โอ้ พุ่นน่ะอุ้ย ควรมันตายตัวนี้ เนี่ยเอาเอาขึ้นมานะ โอ้อยู่ในหลุม อันนี้บักอื้อในสวนเนาะพี่น้องที่มันเกิดได้หลายพันเพราะยังเอาเม็ดมันมาถิ่มไว้ โอ้บักอื้อซิมันมีกี่ลูก หลายแท้ โอ้ พี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง สองหน่วย ต้มแซ่บได้นี่ พูด พูดก็มี <laughs> อื้อแคะ จริงมันต้องหน่วยใหญ่กว่านี้ อื้อในสวน เบิ่งหน่วยนี่ใหญ่อยู่นี่ เครือตายเมื่อแหละ เข้าหน้าหนาว ต้นม่อน เบิ่งอันนี้ก็เป็นหน่วยอยู่ทั้งยอดมันนี่ งามบ่พี่น้องคือดอกไม้ไฟเนาะ คือดอกไม้อันเขาปลูกข้างทางเห็นไหมมีจะกิ่ง ไปแต่นับไปซื้อเลขแต่ว่า เบิ่งกิ่งย่อยย้ำยางอยู่ ดอกกุ้ยช่าย โอ้โห ปีหน้าก็คงสิงามอยู่ดอก นี่อันบัวหิมะ ต้นบัวหิมะพี่น้อง ได้มีหน่วยบ่นะบ่ทันมีโอ้มีอยู่ลม เป็นลม โอ้ยลมแห้งแห้ง นี่พักอัน ขึ้นยังบุโอ้กำลังขึ้นเต็มอยู่ ประกาศหินเนาะอันนี้ต้นม่อน อันต้นไอ้ละเกาลักคาสตันจ้ะ ม่อนสิรอดบ่พี่น้องฮอดปีหน้า นั่นก็ต้นเกาลัก มารีวิวบักแอปเปิลสวยๆให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งบักต้นบักอื้อข้านขึ้นมาคุ้มเบิ่ง อันนี้ต้นบักแอปเปิลเด้อนี่บักเอ่อบักยมน้อยบ้านเฮา รสชาติเหมือนบักยมน้อยนี่ มือเกาะ มีทั้งบักอึ เบิ่งดูว่าสิหล่นบ่ บักอึหอยยำยางอยู่พุ่น สุดยอดเลยพี่น้องงามบ่ งามครั้งนี้บักแอปเปิลน้อยเด้อนี่ เดนมาร์กนะคะ อยู่ในสวนนี่ปีนี้ดกคักคิดว่าสิบ่มีอัน ให้กินแล้วปีนเบิ่งย่อยปันดอกไม้อร่อยนี่ เห็นบ่ แอปเปิลนะคะนี่ รสชาติคือบักย่อม ย่อมบ้านเฮาเลยบักย่อมสุกกันน่ะ เบิ่งพุ่นน่ะงามบ่โอ้โห มีสองต้นเนาะ เบิ่งต้นนี่ ใหญ่เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ ย่อยลงดินนึง นี่ลากดินอยู่ อันนี้ เบิ่งนี่ มีบักอื้อพร้อมบักอื้อหน่วยใหญ่ นะ ข้านขึ้นต้นไม้ทนบ่ไหวลากต้นบักเออ อันนี้ลงมา มันย่อย ย่อยลากดินเลย ดกคักดกแน่มักแอปเปิลหน่อยปีนี้ ดกปันดอกไม้อะโหลด ฝุ่น หนาวมาบ่หลอด <laughs> หนาวมาบ่หลอด แน่นอน อันนี้กินแซ่บแซ่บเลยพี่น้องแซ่บก็บักย่อมบันเฮาพุ่นน่ะมันหอมบักแอปเปิลหน่อยนี่ เงยเท่าโปมือนี่ โปมือนี่ ฝนตก ฝนหย่อยย่ำแยะอยู่ เป็นไดพี่น้องให้ส้มสวน ฝนตกฝนหย่อย <laughs> เปียกเปียกหัว คลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ ดูวิวสวยๆดูวิวสวยๆดูบักแอปเปิ้ล วิวสวยๆ สวัสดีค่ะ